สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับหรือว่าจะมารีวิวนะครับจอ Android นะครับติดตั้งกับรถ Honda CRV G ห้า นะครับตัวท็อปดีเซลนะครับหรือว่าตัวท็อปเบนซินนะครับก็สามารถติดตั้งจอ Android ได้ก็คือเดิมๆเนี่ยมันก็เป็นจออยู่แล้วแต่ว่าระบบการใช้งานนะครับมันยังไม่ทันสมัยเหมือนกับจอ Android นะครับตัวนี้เป็นจอ Android ของแบรนด์ Alpha coustic นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แรมสอง รอมสามสิบสอง CPU แปด คอร์นะครับเวอร์ชันสิบ ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้งานร่วมกับรถ Honda CRV นะครับ G ห้า คันนี้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นจอขนาด เก้า นิ้วนะครับ เป็นจอแก้วใสสองชั้น จอ IPS แก้วใสสองชั้นนะครับของ Alpha coustic ครับ ติดตั้งแล้วนะครับ ก็ลงตัวสวยงามนะครับ พร้อมหน้ากากตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ตัวหน้ากากนะครับไม่บังช่องแอร์นะครับ ก็คือด้านบนเนี่ยไม่บังช่องแอร์นะครับ มันจะ มีมุมมองที่พอดีสายตาด้วยนะครับ จอขนาด เก้า นิ้วนะครับในการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เราก็สามารถที่จะ ตั้งค่านะครับ เพื่อให้ใช้งานร่วมกับรถได้นะครับ เช่นระบบ control ที่พวงมาลัยนะครับ ใช้งานร่วมกับรถได้นะครับ รับสายวางสายปุ่ม หยุดเสียงชั่วคราวนะครับ หรือว่าจะเดินหน้าถอยหลังเพลงนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็กล้องหลังเดิมนะครับ ตอนที่เราใส่เกียร์ถอยเนี่ย ก็จะโชว์นะครับ ภาพกล้องด้านหลังนะครับ แล้วก็เส้นเลี้ยว ก็เลี้ยวตามนะครับเลี้ยวตามพวงมาลัยสามารถตั้งค่า ให้ใช้งานร่วมกันได้นะครับ แล้วก็จะมีเส้นบอกระยะก็สามารถจะตั้งค่าได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ พอเราจะใช้งานนะครับ กล้องฝั่งซ้ายนะครับรถรุ่นท็อปนะครับ หรือว่าตัวดีเซลหรือว่าเบนซินนะครับ ก็จะมีกล้องเลนวอชฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็จะสามารถเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะโชว์ภาพ กล้องด้านซ้ายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดปุ่มนะครับ ปุ่มที่เอาไว้ดูกล้องนะครับ โดยที่เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวก็สามารถ จะกดดูได้เหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถกดดูได้เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ อ่าฟังก์ชันอื่นๆนะครับของรถอ่าหลายท่านอาจจะ ยังไม่เข้าใจนะว่าระบบว่าติดหลังการติดตั้งแล้วนะครับ ว่าระบบเดิมรถจะยังอยู่ไหมนะครับ ตัวนี้ระบบแอร์นะครับ โชว์บนจอนะครับ ตัวนี้หน้าเมนูจะเป็นสีแดงแบบนี้นะนะครับ โชว์บนจอถูกฝังด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับถูกฝังเหมือนกันนะครับ ปรับอุณหภูมินะครับ ถูกฝังด้วย แล้วก็สามารถที่จะ ปรับ เพิ่มลดพัดลมได้นะครับ หรือว่าตำแหน่ง แบบนี้ได้นะครับ แตะบนจอได้นะครับ แล้วก็ ข้อมูลรถนะครับยังอยู่นะนะครับ ข้อมูลรถจะอยู่ตรงนี้นะครับ ข้อมูลรถยนต์นะครับ ก็จะมีเข็มทิศ การสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ หรือว่าการตั้งค่ายานพาหนะนะครับ ก็จะมาดูเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มาดูการตั้งค่านะครับ เดิมของรถนะครับ ก็มีการตั้งค่าที่เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ตัวนี้ เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ นี่นะครับก็มีการตั้งค่าต่างๆนะครับเหมือนเดิม แล้วก็ตัวนี้นะการใช้งานนะครับระบบ เอฟ เอ็ม นะครับใช้งานได้แล้วก็เล่นเพลงจากแฟลชไดรฟ์หรือ ยู เอส บี นะครับใช้งานได้นะครับแล้วก็เล่นไฟล์วิดีโอนะครับจากแฟลชไดรฟ์หรือ ยู เอส บี นะครับใช้งานได้นะครับ ตัวบลูทูธนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายหรือว่าเล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนได้นะครับตัวจอเป็นจอระบบ Android นะครับที่สามารถโหลดแอปมาทาง Play Store นะครับเพียงแค่เราเชื่อมต่อเน็ตหรือว่า Hotspot นะครับก็สามารถที่จะโหลด YouTube นะครับ มาใช้งานได้นะครับ แล้วก็สามารถโหลดแอป YouTube มาใช้งานได้ปกตินะครับเหมือนกับเราใช้โทรศัพท์และแท็บเล็ตนะครับตัวนี้ อ่า แล้วก็ระบบ นำทางเราก็สามารถที่จะโหลดมาใช้งานได้นะครับเป็นของ Google Map แล้วก็โหลดมาใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้เป็นระบบนำทาง Google Map นะครับก็สามารถค้นหา จุดหมายปลายทางได้นะครับที่เราต้องการจะไปแล้วก็สามารถพอเราเข้านำทางเนี่ยสามารถแบ่งสองจอได้ด้วยนะครับเราก็สามารถแบ่งสองจอได้นะครับในเวลาเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็ การใช้งานอื่นๆก็มาที่จะใช้งานเหมือนโทรศัพท์และแท็บเล็ตนะครับแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ในเรื่องคุณภาพเสียงนะครับ ตัวนี้มี Equalizer นะปรับแต่งเสียงถึง นะครับตัวนี้มี Equalizer นะครับปรับแต่งเสียงนะครับสามารถนะครับเลือกตั้งแต่สาม band จนถึงหกสิบสี่ band นะครับสามารถปรับแต่งเสียงได้ตามใจเลยนะครับแล้วก็มีระบบ Time Alignment นะครับสามารถที่จะปรับเวทีเสียงได้นะครับ มี Fader Balance นะครับปกตินะครับแล้วก็มีแนว แนวเพลงนะครับที่เราต้องการจะฟังแบบง่ายๆนะครับแนวป๊อปร็อกแจ๊สคลาสสิกนะครับก็สามารถที่จะเลือกฟังได้เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็ถือว่าระบบครบจบในหนึ่งเดียวนะครับกับจอ Android แบรนด์ Alpha coustic นะครับแรมสอง รอม สามสิบสอง CPU แปด คอร์นะครับจอ เก้า นิ้วนะครับติดตั้งได้อย่างลงตัวนะครับระบบครบจบในหนึ่งเดียวกับ Honda CRV G ห้า นะครับก็โอเคนะครับขอจบรีวิวนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ